สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเปลี่ยนมุมมองจาก third person เป็น first person นะครับ ก็โดยโปรเจกต์เราจะสร้างเป็นแบบ third person นะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเริ่มกันเลยนะครับ มาที่ Mannequin นะครับ แล้วก็ Character แล้วก็ Mask เลือก SK Mannequin นะครับ สีม่วงอันนี้คลิกดับเบิลคลิกเข้าไป เลือก Skeleton นะครับ ขวาบนนี้นะครับ มาในช่อง Skeleton Tree นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นมาหรือว่าเผลอกดปิดไป สามารถเปิดได้จากตรงนี้นะครับ ที่ Windows จะมีแท็บเครื่องมือตรงนี้นะครับ ก็เลือกเปิดได้นะครับ มา Search Skeleton Tree นะครับ พิมพ์คำว่า Head นะครับ คลิกขวาที่ Head นะครับ เลือก Add Socket พิมพ์ว่า FPS View หรือจะตั้งเป็นอะไรก็ได้ แต่ อย่าลืมจำนะครับ อันนี้ผม add ไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กด Save นะครับ แล้วก็ปิดได้เลย ก็เสร็จแล้วเราจะมาที่โฟลเดอร์ third person BP นะครับ แล้วก็ไปที่ blueprint third person character นะครับดับเบิลคลิกเข้าไป ทีนี้มาเราจะ add กล้องกันนะครับ กล้องสำหรับ FPS นะครับ กดที่ add อันนี้นะครับ แล้วก็ Camera นะครับ ขั้นแรกปึ๊บ เสร็จแล้วก็ FPS Camera ก็ได้นะครับ หรือจะอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณเลย FPS Camera โอเค แล้วก็ลากไปข้างบน Mask นะครับ โอเค แล้วก็มาที่ Viewport นะครับ มาที่ Parent Socket นะครับ ตรงนี้นะครับ กดรูป แว่นขยายนะครับ แล้วก็เลือก FPS View นะครับ ที่เราตั้งชื่อไปใน Head นะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้กล้องมันยังไม่ตรงนะครับ ก็ มาดูที่ Transform นะครับ ตรง Location แกน x เป็น 0 ครับ แกน y เป็น 9 แกน z เป็น -3 นะครับ แล้วก็ rotation เป็น -90 นะครับ เพื่อทำให้กล้องมันตรง โอเค กล้องจะหันตรงแล้ว กด compile ครับ แล้วก็ save ทีนี้มา ดูตรงนี้ครับ มา detail search พิมพ์คำว่า port ติ๊กถูกตรงนี้ครับ compile save แล้วก็ มา ตรงนี้ครับ third person character วงเล็บ self นะครับ คลิกหนึ่งที แล้วก็ติ๊ก use controller rotation หยอดนะครับ เพื่อให้มันหันกล้องได้นะครับ โอเค compile save อีกทีหนึ่ง มาที่ Event Graph นะครับ เลือกที่ว่างๆสักที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ คลิกขวานะครับ ตั้ง เลือกปุ่มที่เราจะกดเปลี่ยนมุมมองนะครับ สมมติ ผมเลือกเป็นตัว Q ก็กด Q นะครับ เลือกคีย์บอร์ด Event นะครับ ปึ๊บมาแล้ว แล้วก็มาที่ Pass นะครับ โยงมา เลือกพิมพ์คำว่า Toggle Active แล้วก็ FPS Camera นี้นะครับ FPS Camera มาจากตรงไหน มาจากตรงนี้ครับ นี่ มาจากตรงที่เราสร้างไว้นะครับชื่อมันจะบ่ง ชื่อที่เราพิมพ์ไว้มันก็จะขึ้นเป็นวงเล็บนะกดเข้าไป นี่ก็เสร็จแล้วก็จัดให้สวยงามอะไรอย่างนี้นะครับ จัดให้สวยงาม แต่คุณเลย โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ ลองมา compile save แล้วลองมาเล่นดูนะครับ วิ่งวิ่งวิ่งกด Q นะครับปึ๊บ เป็น FPS view แล้วนะครับ เอ้ย third person พอกดอีกทีปึ๊บเป็น first person นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนแค่นี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ